เดี๋ยววันนี้เราก็มา ดูน้องรัศมีแขกันหน่อยนะครับ <laughs> มาดูน้องรัศมีแขกันหน่อย
สาวสาวสวยแบบนี้เนี่ย
สองสองเหรอ
นะ ดูเลยดูเลย สองปี มาพัทยา
ชอบใจอ่ะของฟรี
มาพัทยา
ก็
ต้องไปอะไรอ่ะพัทยา
คู่ซีนะครับคู่ซี
จะพาไปพัทยาให้หน่อย
มาดูวันนี้อ๋อ รัศมีแข <laughs>
เอาไปมันไม่ค่อยเห็นภาพนี้นะนะ
ให้แก้วพาพัทยาหน่อย
โอ้โหตังเยอะจะไปไหนเนี่ย ไปเที่ยวไหนเนี่ย โอ้โหวิ่งเป็นหงไปหงเลยตกใจหมดเลย อ้าว ทิศ พี่ทิศ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Good morning ฮัลโหลโอ้โห กินอะไรเนี่ย กินข้าวยัง นี่เหรอ อย่าไปนั่งหน้าร้านเขานะไปแอบแอบนั่งหน่อย เหรอโอเคบ้านอยู่บางยอใช่ไหม
อืม
เออ โอ้วันนี้รวมรวมรวมอ่ะฮัลโหล ใครจะบอกไปพัทยาใครจะไปพัทยาเนี่ยอยากไปอยู่พัทยาอีก <laughs> อ้าว นี่ฟลิปมิสั้นนี่ คุณป่วยเอียง โอ้ยวันนี้ครบเลยจอมยุทธ <laughs> โอ้โห มีความสุขจริงๆเลย กี่ กี่กี่ขวดแล้วเนี่ยเฮีย กี่ขวดแล้ว หลายขวดยัง
เป็นกัก
เป็นกั๊กเหรอนี่กี่กั๊กอยู่ กี่กั๊กถึงจะอยู่ หลายกั๊กไหมวันหนึ่ง หลายอยู่เหรอ โอ้โหเมาทั้งวันเลยอ่ะ <laughs> ฮะ
อืม
อือหือ แล้วไปเดินไปไหนมามั่งเนี่ย เดินไปไหนมามั่ง เหรอ เออวันแม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเขาหรอกก็มานั่งอยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ย ฮัลโหลหน่อยฮัลโหลหน่อย พี่น้องอยู่ไหนหมดอ่ะ พี่น้องอยู่ไหนหมด เอ้าจำไม่ได้เหรอ
หูสาดไม่ดี
ฮะ
หูสาดไม่ดี
อ๋อ โอเค แล้วอย่าไปเดินวุ่นวายเยอะรู้เปล่าเมื่อกี้เห็นวิ่งจุดจัดนึกว่าหงไปหง โอเค
ที่ที่มีค่าถ่ายรูปยี่สิบบาท
โอ้ยจะเก็บค่าถ่ายรูปยี่สิบบาทด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวออกข่าวให้ฟรี <laughs> แหมจะมายี่สิบบาทค่าถ่ายรูปอีก เอานะครับทุกคนนี่เราก็อยู่ที่พระประแดงนะครับก็ สีสันนะครับสีสันท่าน้ำพระประแดง วันนี้เรียบร้อยไหมพี่วันนี้มารยาทดีไหมเรียบร้อยไหมเอาพี่หายไปไหน เรียบร้อยอยู่นะ มาอุดหนุนนะครับก๋วยเตี๋ยวเรา อร่อยอยู่แล้วร้านนี้นี่ <laughs> ไปไปดูกันวันนี้ <laughs> โอ้วันนี้ รวมรวมเลยรวมญาติ เอาจับเลี้ยงมีไหม อ่าเอาน้ำแข็งแยกไว้ด้วยครับเดี๋ยวมาเอา ฮัลโหลไปไง ไปไหนเนี่ยไปไหน ที่เดิมเหรอ เดี๋ยวดูท่าน้ำหน่อยพี่ โน่นสามคนนั่งกันเป็นกลุ่มเลยนะใช่แก๊งเขารวมแก๊งเลย
รวมแก๊งเลย
หน้าหน้าใหม่ๆมาเยอะไหม
หน้าใหม่ก็ไม่ค่อยมีหรอกมีแต่นมกาวยังอยู่เลยไปไหนละ
เอาเหรอผู้ชายเหรอ คนผมสั้นหรือผมยาว
สั้น
ไอไอรอบที่แล้วที่ว่าพกมีดใช่ไหม
ไอ้นั่นเดี๋ยวนี้ก็ยังเดินอยู่หัวโล้นแล้วโกนหัวแล้ว
เหรอ
โอ้ยไอ้ไอ้
แล้วไอ้ที่ดมกาวนี่มันมันผมสั้นๆใช่ไหมผมผอมใช่ไหมคนคนที่โดนไปรอบที่แล้วใช่ไหม
เออ
เออไอ้ไอ้ที่จับไปที่แล้วนั่นแหละไอ้กระป๋องเก้าสี่กระป๋องกระป๋องนึงหมดแล้วนั่นไอ้นั่น
ออกมาแล้ว
มันยังเดิน
อ๋อโอเคโอเค
มาแล้วปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้ว
โอเค ยังเห็นอยู่เนาะเดี๋ยวผมผมแอบไปดูที่ท่าน้ำก่อน ครับครับ
ตาหลับสลบละ
<laughs> เดี๋ยวไปดูที่ท่าน้ำนะฮะอ่า จอมยุทธมนุษย์กาวก็ได้กลับมาสู่ที่ท่าเรือ เทศบาลเมืองพระประแดงอีกรอบนะครับก็ จะมาแอบดูกันซิว่าไปนอนอยู่ตรงไหน ตอนนี้ผมก็ลงมาอยู่ที่โป๊ะเรือนะครับเดี๋ยวจะมาถาม เอฟ ซี หน่อยว่า ได้ข่าวว่ามีคนดมกาวมานอนเพิ่มอีกแล้วคนเดิมเลยหรือเปล่าตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ท่าเทียบเรือโดยสารนะครับเทศบาลเมืองพระประแดง นี่ สวัสดีครับพี่ เอ เอฟ ซี ผมนี่เป็นไงคนดมกาวมาอีกแล้วเหรอ
จ้ะ
คนเดิมป่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วค่ะเออดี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 มากเลยค่ะไม่ค่อยเห็นแล้ว
เห็นเห็นเขาบอกว่าเพิ่งเพิ่งเจอเมื่อวันก่อน
ที่ไหนตรงไหน
เนี่ยเนี่ยมาดมตรงเนี้ยไอคนเดิมอ่ะไอคนหัวเกรียนๆหน่อย
ไม่เห็นนะนี่มาทำงานไม่เห็นค่ะไม่เห็นหรือมันคนละกะกันไม่รู้
เหรอ อ๋อ เห็นว่าออกมาแล้วนะ
อาจจะมาช่วงเย็นมั้ง
โอเค
คงจะมาช่วงเย็น
ได้ครับก็
มากเลยค่ะเล่ร่อนไม่มีแล้วค่ะ
<laughs> เงียบไปหน่อยเมื่อกี้นั่งจงจงเล่ากันสามคนเลย
เหรอ
<laughs> แต่ก็ไม่ค่อยกล้ามาเดินมากเท่าไหร่
จ้ะ
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ข้ามเรือนะฮะถ้าเกิดรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับทักพระประแดงนิวเรามาได้เลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือโดยสารนะครับ ก็วันนี้อากาศเย็นนะครับ สดชื่น ปกตินะฮะเอ่อจะมานอนแอบอยู่ตรงนี้นะครับรอบที่แล้วที่จับนะฮะรอบนี้ ก็ไม่มีนะครับก็ ถือว่า โชคดีไปหนึ่งวันนะครับก็มาดูบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ท่านใดนะครับที่มาเที่ยวพระประแดงนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะท่านมานั่งร้านพี่ดำได้เลยนะครับที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ พี่ดำนี่เขาจะเป็นอ่าที่ร้านจะมี ข้าวหมูแดงนะครับอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็จะมี อ่า signature ก็คือ จะมีตัวนาคนะครับเนี่ยว่าย ว่ายเลาะริมตลิ่งนะครับมีอยู่ครอบครัวหนึ่งนะของนาคนะครับก็จะว่าย ไปว่ายมาวันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ น่ารักเชียวแหละ ดำว่ายดำผุดนะครับหาลูกปลากินนะฮะ วันนี้เราไม่มามาเจอคนจรเล็กน้อยคนจรเล็กน้อยเราก็มาเดินดูตัวนาคกันด้วย ฝากพระประแดง เอฟ ซี นะฮะพระประแดงนิวส์ติดตามด้วยนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับมีข่าวสารเราจะได้แจ้งให้ท่านทราบนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนอีกทีนะฮะวันนี้ปลอดโปร่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปก่อนครับพี่ขอบคุณมากครับ ครับ ครับผม <laughs> ก็ พระประแดงนะครับ พวกเราต้องช่วยกันนะฮะถ้าเกิดคนละไม้คนละมือทุกอย่างก็สำเร็จได้นะครับ โอ้มีเรือใหญ่มาด้วย โอเคบ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามพระประแดงนิวด้วยนะครับ